สวัสดีค่ะ เช้านี้หิวนะคะ เดี๋ยวเราเดินออกกำลังกายแล้วก็ไปหาซื้ออะไรกินกัน เดินออกจากบ้านประมาณ 5 นาทีนะมีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือขายอยู่ เห็นลูกค้าเต็มตลอดนะคะพวกเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าอร่อยไหม
ได้ทุกอย่างไหมจ๊ะใส่พวก ริ้วอะไรได้
Do you want some
พวกเครื่องในอะไรใส่ได้ไหม
I don't know how to call that one, like the inside of the no ฝรั่งไม่กินเครื่องใน
ไม่กินเครื่องในแล้วเผ็ดได้ไหมคะเผ็ดได้ไหม
ค่ะ ได้จ้ะ
เผ็ดได้นะคะจ้ะ
เผ็ดนิดนึงโอเค
เผ็ดน้อยนะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยต้องกินกับกากหมูหรือแคบหมูนะคะจะเข้ากันได้ดีมากค่ะ นั่นคืออะไรคะ
มันคะริ้วริ้วค่ะ
อ๋อผ้าขี้ริ้ว
ข้าวที่ริ้ว
อ๋อก็คือถ้าจะสั่งก็ต้องเพิ่มใช่ไหมคะสั่งเพิ่ม
ใช่จ้ะ ใส่ได้บางคนใส่ไปก็ไม่กินเลยไม่ได้ใส่ให้
ใช่เราก็กินไม่เป็น
อันนี้ก็กินไม่เป็นใช่ไหมคะ
กินไม่เป็นไงอืม
ใส่น้ำหน่อยนึง
เลือดนะคะนี่คือ
อันนี้คือเลือดจ้ะ
เลือดหมูใช่ไหมคะหรือว่าเลือดอะไร
เลือดเนื้อจ้ะถ้าเนื้อก็คือเนื้อหมูก็คือหมูหมูจะเป็นฝั่งหม้อโน้นจ้ะ
เนื้อ อ๋อ อ๋ออ๋อมีแบ่งด้วย
จ้าบอกใครมารู้แล้ว
เขามีแบ่งอยู่ อันนี้คือหมูอ่าฮะเออพี่เขาเตรียม โอ้
เอาเป็นชิ้นส่วนเหรอคะเนื้อเปื่อยใส่ไหม
ค่ะ ใส่ค่ะ
ใส่จ้ะเอาเนื้อเปื่อยให้เนื้อของเรา
ไม่เอาแต่เครื่องในเพราะว่ากินเครื่องในกันนะวันนี้มาลองชิมก๋วยเตี๋ยวเรือที่เขาเตรียมอะไรเนี่ยโอ้โหลวกทีเดียวสีเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเพิ่งจะรู้ว่าเทคนิค
เดี๋ยวหนูเดี๋ยวป้าขอนี่ก่อนลูกเดี๋ยวให้น้องเขามารับให้หนูแป๊บนึง
อ๋อ
มาทำไปแต่ให้จ้ะเดี๋ยวได้ที่มีน้องมารับนะช่วยให้ป้าที่บอกจำได้หนูบอกป้านะ
บ่กินหลายดอก
บอกลุงก็ได้
หนูเอาเส้นเล็กพิเศษ50 บาท ส่ำนั้น
<laughs>
ผสมจ้ะ
<laughs>
มาดูด้วย
It's a fun, right? They could แล้วก็ they cook four bowl in the same time. อืม พี่ใส่ผักขี้ริ้วให้เขาหนึ่งชิ้นได้ป่ะคะ
ทีนี้ถ้วยละหนึ่งชิ้นเหรอคะ
ไม่เอาแค่หนึ่งชิ้นก็พอให้ลองดูว่ามันคืออะไร
ถ้วยหนึ่งเนาะ
เราก็อธิบายไม่ถูกคืออะไร
คะ
เมื่อกี้เขาถามว่าอธิบายไม่ถูกคืออะไร เนี่ยค่ะโอ้อันนี้เลือดเลือด
เลือดจ้ะ เลือด พนักงานเสิร์ฟอยู่ไหนคะนี่
<laughs> โอเค ได้แล้วค่ะ โอเค Let you try this one. That's what I told you. The white stuff. They call pakiriu อ่ะ
Oh, that's lung.
How to call this one?
Tripe.
How to call this one?
We call it tripe.
Tripe.
Yeah, it's okay.
ลองชิมดู Yes, blood noodle. Try it. So put some stuff.
I'm not a big fan of blood, but what is this? MSG?
That is the sugar.
Cheese? Sugar?
Normally in Thailand, they will give you the sugar and chili powder.
What is the difference between those things?
Not different, all the same. Just give you very small ball because
Okay.
we got only one bite,
Mm-hmm.
so I have to order more. And this one, fish sauce.
Understand. Yes.
This is sour.
Okay. So what's the point of all that?
Okay. Put this one. Put the vegetable in your bowl,
Okay.
like the pho in Vietnam, right?
Right.
Uh-huh.
That's what I'm going to say.
Mm-hmm.
You normally tear it or eat it whole?
How to call this one? Bean sprout.
Yes, bean sprout. Hurt me.
Oh, actually, this is soup already a little bit spicy.
No, not really. I already tried it. It's not spicy. I already tried.
นี้แคบหมูเจ้านี้หอมอร่อยมากนะเราชอบกินนะ กรอบ กรอบมากนะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยก็ต้องทานคู่กับผักนะคะ ผักก็จะมี อันนี้เป็นใบโหระพาเนาะ แล้วก็ถั่วงอกค่ะมาใส่เนี่ย This one have to put blood in the bone noodle. In Thai word we call bone noodle.
Okay.
It's famous in Ayutthaya.
Mm-hmm.
So for the beef soup, beef noodle is they use blood of beef. ฝรั่งบางคนเนี่ยเขาจะรีวิวว่าเป็นซุป เป็นก๋วยเตี๋ยวเลือดนะคะคือมีแค่หนึ่งคำจริงๆ <laughs> ไต้หวันเนี่ยเขาก็จะเรียก บะหมี่คำเดียวนะคะคือมีแค่คำเดียวนะไม่มีแล้วค่ะ นะข้างในก็จะเป็น เนื้อนะคะนี่เราสั่งเนื้อนะคะ ชิ้นนะ กินกับผักอร่อยอ่ะอย่างเงี้ยค่ะสนุกอร่อยดี ชอบชอบ Yeah. And do you want to use a chopstick?
I might have to. All right, I went crazy on the chili with this one.
Why they only give it to you
Hmm?
the straw?
I don't know. Maybe the straw falling on the floor.
มา ลองชิมดู and tell us. ฝรั่งเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเลือดนะคะ
Okay. So this how I should eat it, yeah?
You should try. How about the taste? It's good. See?
Yeah, the noodles are good.
We can order more.
Noodles are a whole another dimension.
อ่าฮะ เดี๋ยวเราจะกินกันแล้วนะคะ They only have the big ball in US.
Really?
I saw in one Thai restaurant they have it.
Mm.
อ่ะ
You remember?
เดี๋ยวให้ชิมผักคีริ้ว
They cook the meat.
They call ผักคีริ้ว or the white star.
We call it tripe.
อืม ชอบมาดูฝรั่งชิม อาหารไทย
Eat chili.
ฮะ
Don't be a sissy. Eat chili.
แหมใส่พริกนะคะตอนนี้ดูดิ ต้องใส่พริกป่นเยอะๆนะคะบอกว่าอร่อยค่ะ
Chilies. Yummy.
กินเผ็ดเก่งกว่าเราอีกนะตอนเนี้ย Do one more.
Mm-hmm.
พอนั่งไปสักพักในคนเต็มเลยนะคะ นะคะ อยู่หนึ่งรอบนะคะ อ่ะ ฝรั่งเขาแกะไอ้หนังสติ๊กนี่ไม่ เป็นไง
I cannot do this. I don't know how you people,
<laughs> มาเลยช่วย
how you do it.
ขำมากเลยไม่เคยแกะได้นะเนี่ย No, they have the small here. You just
You do it.
No, this one you just
Show me.
No, here you see this one, you just try to pull this one.
No, I can do that, but I can't even see that. I can't even see it.
So funny.
Cannot even see it.
Yes, you're almost there.
No. I tried pulling that thing.
Yeah, you got it. Funny. Very tasty. Ah. More chili. <gasps> Okay.
Yes.
So normally in Thailand, after people they finish, they will put it together.
Mm-hmm.
All the ball here. And see how many ball you can eat.
Yeah, how many we can eat?
Only four. <laughs> We boys not good <laughs> at eat noodle.
It's it.
ซดน้ำด้วยค่ะบอกว่าอร่อยค่ะ
I'm full. I ate three. You only ate one.
Only three bite.
Three bowls.
<laughs> You know how much of each ball? 15 บาท
บ้างนะคะ
จ้าเก็บตังค่ะ ถ้วยละ15 บาทใช่ไหม
15 บาท
ถ้วยละ15 บาทนะถูกมากเลย ฝรั่งอึ้งนะ
อ๋อนะคะ
15 บาทเขาบอกว่าอร่อยค่ะ
อร่อยไหมคะก๋วยเตี๋ยวขอบคุณมาก ก๋วยเตี๋ยว60น้ำอัดลม2ขวด32ก็จะ
แค่หมูสองค่ะหมูสอง
106 บาท
106 บาท
100.
6 บาท yeah.
106 or 60.
When and 106 บาท ขอบคุณมากค่ะ ไป let's go.
Mm-hmm.
Food is yummy.
Yes.
Say yes here. ทุกครั้งที่พาฝรั่งไปชิมอาหารไทย จินนี่จะรู้สึกสนุกไปกับปฏิกิริยาโต้ตอบของเขานะคะ อย่างเช่นวันนี้เนี่ยก็มีเรื่องใหม่ๆอีก คือ ฝรั่งไม่รู้ว่าจะแกะหนังยางที่มัดถุงแคบหมูยังไงค่ะ บ้านเขาเมืองเขาไม่ใช่นะคะ เขาก็อึ้งเหมือนกันว่าทำไมคนไทยเอาหนังยางมารัดถุงได้ นะ <laughs> ก็ภูมิปัญญาชาวบ้านเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อและก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผูกพันกับวิถีชีวิตคนไทยมานาน ทำไมก๋วยเตี๋ยวเรือจึงทำชามเล็กๆล่ะ นะ ก็สมัยก่อนนะคะ พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาจะพายเรือไปขาย พอมีคนเรียกก็จะจอดเทียบท่า แล้วเอาขาข้างหนึ่งเนี่ยยันบันไดท่าน้ำเป็นฐานไว้นะคะ แล้วเริ่มลวกก๋วยเตี๋ยวขาย ทีนี้การส่งก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาสู่ลูกค้านั้นเนี่ยชามใหญ่อาจจะทำให้หนัก ยกลำบากค่ะ และเรือที่คลองแคลงอาจจะทำให้น้ำซุปกระชอกมาลวกขาคนขายได้ ก๋วยเตี๋ยวเรือเขาจึงทำเป็นชามเล็กๆ น้ำซุปน้อยๆ แต่เข้มข้นเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาส่งมอบสินค้าเนี่ยจะได้ส่งง่ายนะคะ และ นิยมรับประทานกับกากหมูหรือแคบหมู และใบโหระพานะคะเพื่อดับกลิ่นคาวค่ะ ส่วนสมัยก่อนเนี่ยกระบวนการล้างชามนั้นน่ะเขาก็จะแค่แกว่งๆแล้วก็จุ่มในคลองนะคะ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยน้ำในคลองสะอาดจึงล้างได้นะสมัยนี้ก็ ล้างปกตินะคะ โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราเจอกันวิดีโอหน้านะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ